งานมา หนึ่ง ปีก็โดนไล่ออกเลยเหรอครับ ตั้ง สาม บริษัท ความผิดพลาดที่เจอในงานฟรีแลนซ์ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
จริงๆฟรีแลนซ์เราต้องทำผลงานให้ให้ดีอยู่เสมอครับ เพราะว่างานต่อไปเขาอาจจะไม่จ้างเราก็ได้
สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณต้องบันตอนนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เขาว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างจากงานฟรีแลนซ์เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือต้อนรับให้คุณต้องบันตอนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมต้องบันต้อนครับ กิติพงษ์คงสมมาตรครับ ตอนนี้ผมก็อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ ตอนนี้ก็ทำงานมาทั้งหมด ห้า ปีแล้วครับ เป็นงานประจำหนึ่งปี แล้วก็งานฟรีแลนซ์ทั้งหมด สี่ ปีครับ ตำแหน่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น คนตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ตากล้องถ่ายวิดีโอครับ ก็ตื่นเต้นนะปกติ ปกติไม่ได้เป็นคน ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ ปกติจะอยู่หน้ากล้องนี่นะ ก็ขอบคุณทีมงานมากครับ ครับ
ได้ข่าวว่าคุณต้องบันต้อนทำงานมา หนึ่ง ปีก็โดนไล่ออกเลยเหรอครับ ตั้ง สาม บริษัท ช่วยเล่าให้เราฟังในจุดนี้หนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือที่แรกที่ผมทำงานเนี่ยก็เป็นบริษัทเล็กๆครับ ก็ทำได้แป๊บเดียวก็เขาก็ไล่ออกเลย ตอนนั้นได้เงินเดือนประมาณ แปดเก้าพัน อย่างเงี้ยครับ ก็อยากได้เงินเดือนเท่าวุฒิปอตรีก็เลยไปไปบนไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยไม่ถึงห้าวัน เรียบร้อยโดนไล่ออกเลยฮะ ตอนนั้นก็ว่างงานอยู่สองวัน ว่างงานสองวันแล้วก็ไปสมัครบริษัทคู่แข่ง เขาก็ให้เงินเดือนตามที่เราขอไว้นะครับ เขาให้หมื่นห้าได้เงินเท่าปอตรีนะฮะ แล้วก็ทำงานที่นั่นได้ประมาณห้าเดือนแล้วก็โดนไล่ออกอีก ก่อนที่ผมจะโดนไล่ออกผมก็มาสัมภาษณ์งานที่ที่กรุงเทพไว้ก่อนแล้ว กันไว้ครับ เพราะว่าโดนไล่ออกบ่อยก็สมัครบริษัทไว้ครับ แล้วก็แล้วก็ได้เริ่มทำงานที่กรุงเทพมาตั้งแต่ตอนนั้นครับ ถึงช่วงทำงานที่กรุงเทพครับ ก็ทำงานได้สักประมาณหกเดือนก็ ขอออกเป็นฟรีแลนซ์แต่ว่าก็ยังช่วยงานเหมือนเดิมสักสักประมาณปีสองปีก็ก็ยังได้ได้ทำงานฟรีแลนซ์ที่นั่นอยู่ครับ ก็ตอนนั้นผมได้เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ ก็เลยขอลดเงินเดือนตัวเอง สองพัน เหลือ หมื่นสี่พัน แล้วก็ให้ ทำงานให้เขาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราก็มีเวลาเพิ่มที่จะไปทำบริษัท อื่นได้ด้วยครับ ตอนนั้นที่ที่ลาออกเพราะคิดว่าเราเราน่าจะทำ ทำงานได้หลายที่กว่านี้ เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานเสร็จเร็วครับ เดือนแรกที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็ได้ สองหมื่นหกพัน ครับ เพิ่มมากกว่าเดิมมาประมาณหมื่นหนึ่ง แล้วก็ทำงานน้อยกว่าเดิมครับ
Connection นี่สำคัญต่องานฟรีแลนซ์ยังไงบ้างครับ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ
Connection สำคัญกับงานฟรีแลนซ์แค่ไหนนะฮะ ก็คือเวลาได้งานส่วนใหญ่จะมาจาก connection เกือบเกือบจะทั้งหมดเลยครับ อาจจะเป็นเพื่อนเจ้านาย หรือว่าเป็นบริษัท ของคู่ค้าเจ้านาย หรือว่า คนที่เราเคยทำงานด้วยแล้วเขาพอใจในในผลงานครับ ระหว่างที่ทำงานเราก็ได้ได้เจอคนหลายๆคน ก็พอเขาเห็น ผลงานว่าเราก็พอที่จะทำงานได้พอที่จะมีประโยชน์ต่อบริษัทเขาเขาก็ จ้างเราทำงานต่อ
แล้วตอนที่คุณต้องลาออกเนี่ยคิดคิดอะไรอยู่ครับแล้วก็รู้สึกไงบ้าง
ใช้เวลาคิดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็อยากตื่นสายแล้วก็อยากทำงานตอนไหนก็ทำครับ เพราะฟรีแลนซ์มันไม่มีใครบังคับเรา เราก็ต้องบังคับตัวเองเงี้ยครับพอที่ได้มาเป็นฟรีแลนซ์จริงๆก็ถือว่าการบริหารการเงินนี่สำคัญมากเลยเพราะว่า บางบางเดือนที่ที่เราได้งานเยอะแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในหุ้นสามัญในตลาดหลักทรัพย์บางเดือนที่เราได้งานน้อยได้ได้เงินน้อยได้งานน้อยครับแล้วก็ เอาเอาเงินจากในนั้นครับมาใช้จ่ายหรือถ้าไม่มีจริงๆก็ยืมน้องจ๋าครับแล้วก็พ่อกับแม่
ความผิดพลาดที่เจอในงานฟรีแลนซ์ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ก็น่าจะสดๆร้อนๆเลย สองสาม เดือนที่ผ่านมาคือทำงานเสร็จเป็นเดือนแล้วเขาไม่ยอมตรวจสักทีเขาบอกว่าเขา ดูดูแค่วิดีโอเดียวที่จริงทำไปสี่ตัวเขาบอกว่าเขาไม่พอใจถ่ายมาบอกไม่ว้าวเขาก็จ่ายเงินมาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จบไปงานนั้นน่าจะประมาณ หมื่นสองพัน ครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟรีแลนซ์ครับเชิญครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรเหรอครับอย่างแรกเลยก็อยากฝากถึงถึงคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ครับให้ให้ทำงานที่เราชอบที่เราสนุกจริงเพราะว่าผมเนี่ยชอบตัดต่อวิดีโอชอบ ถ่ายงานชอบตัดงานครับอยู่แล้วคือไอ้งานฟรีแลนซ์นะครับถ้าเรา ทำผลตอบแทนเข้าบริษัทเขาให้ ได้เยอะได้โอเคเขาก็จ้างเราต่อหรือถ้าเราทำไม่โอเคเขาก็เลิกจ้างก็ไปจ้างคนใหม่ จริงๆฟรีแลนซ์เราต้องทำผลงานให้ให้ดีอยู่เสมอครับเพราะว่างานต่อไปเขาอาจจะไม่จ้างเราก็ได้ ครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการสัมภาษณ์ฟรีแลนซ์ของเรานะครับ ท่านไหนอยากแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ